โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม saint seiya online reborn นะครับ เป็นเกมมือเป็นเกมคอมพิวเตอร์สิ เออ จะบอกเกมมือถือนะเมื่อกี้ เป็นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ ไอเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เคยเปิดอยู่ที่ประเทศไทยนะ แล้วก็เป็นเซิร์ฟของไทยนะครับ แต่ทีนี้ด้วยที่ความที่ผมแบบยังค้างคาตั้งแต่เซิร์ฟที่เซิร์ฟที่แล้วนะ ผมแบบอยากเล่นนะ แต่ไม่มีตังค์อ่ะ แต่ตอนนี้พอพอมีพอใช้นะครับ ก็อยากจะลองเล่นบ้างนะครับ อยากจะกลับมาลองเล่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมชอบเกมนี้มากนะ เป็นเกมเดียวมั้งที่ผมเล่นเกมแบบเก็บเลเวลเก็บอะไรอย่างงี้นะ ก็อันดับแรกนะครับ ผมจะมาพูดถึงเกม นี้ก่อน มันมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับคนไทยนะครับที่อยากเข้ามาเล่นนะครับ ผมบอกเลยว่ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็การเก็บเลเวลค่อนข้างจะง่ายกว่า เอ่อเซิร์ฟไทยก่อนหน้านี้อีกนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันที่การสร้างตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อน โอเคครับ ก็มาที่หน้าสร้างตัวละครนะครับ เดี๋ยว อันดับแรกผมจะทำให้เป็นตัวเปล่าก่อนนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวเอ่อการเขาเรียกว่าอะไร เป็นเกม Open World นะครับ เป็นการเดินเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เดินเก็บเวลนะครับ ก็ทุกคนบางคนอาจจะรู้บ้างอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องงงนะ ในหน้านี้ที่มันเป็นแบบขีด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 อย่างนี้นะครับ แต่พอเข้าเกมไปนะก็จะมีตัวตัวหนังสือไทยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบอ่านไม่ออกเอาเขาไม่เข้าใจ quest อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่สร้างตัวละครก่อนเลยนะครับ ก็จะมีเพศชายเพศหญิงเนาะ อ่า แล้วทีนี้ช่องนี้จะเป็นเดือนนะครับ ผมจะเลือกเดือนที่สามนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวันนะครับ วันก็ตรงนี้นะผมบอกเลยว่าวันเดือนไม่มีผลอะไรกับเกมนะครับ ก็ไม่ไม่จำเป็นก็ต้องไม่จำเป็นจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปใส่แบบคิดมากคิดอะไรอะใส่ตามที่ต้องการเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็มาทางขวานะครับ มันจะมีให้ปรับแต่งจำนวนห้าจุดนะครับ โอเค ไปที่จุดแรกนะ จุดแรกก็จะเป็นไซส์ของตัวละครนะครับ แต่ละไซส์นะครับ มันจะค่อนข้าง มีความสำคัญในการจิตต่อจิตใจเราในการเล่นนะครับ ไซส์แรกนะครับจะเป็นไซส์ที่เล็กนะครับ เป็นไซส์แบบผมบอกเลยถ้าใครเล่นไซส์ S S นะครับ จะเท่าแบบ เซนกิกิที่โตมาหน่อยนิดนึงเลยอ่ะ มันตัวเล็กแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนไซส์ M นะครับ ก็จะเป็นเด็กอายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า สิบห้า ปีนะครับ ก็ยังถือว่าตัวเล็กอยู่นะ โอเค มาไซส์ L นะครับ ไซส์ L ก็จะเป็นอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ เอ่อ ในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นไซส์ L นะครับ ก็ ผมลองมาหมดแล้วนะสำหรับคนที่คิดว่าไซส์ M มันพอดีนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ ตัวมันจะเล็กมากเลยนะครับ ตัวมันจะเล็กเท่าเซย่าเท่าชุนนะครับ ซึ่งไซส์ L เนี่ยก็จะใหญ่ประมาณชิริว เหมือนเฮียวกะ เหมือนอิคินะครับ แล้วก็เหมือนโกเซนนะครับ มันจะไม่ตัวใหญ่เทอะทะเหมือนกับอันเดบารันนะ ที่มันเหมือนจะอ้วนหน่อยๆอ่ะล่ำๆใหญ่ๆหนาๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ มันจะหุ่นดีๆแบบเท่าเลโอไอโอเลียเลยนะครับ ไซส์ L นะ โอเค ถ้าใครอยากจะเลือกอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมคิดว่าไซส์ L เป็นไซส์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเราก็จะต้องใส่โกคอร์สนะ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสีผิวนะครับ สีผิวก็แล้วแต่ตามที่ต้องการนะครับ ต่อไปเรื่องของคิ้ว อืม ก็ตามที่ต้องการเลยนะครับ อยากชอบอันไหนก็ใส่ไปนะครับ จะมี คือแต่ละหน้าก็จะมีความ อ่า เหมือนกับตัวละครหลักใน ในตัวเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้เนาะ ไอเนี้ย <laughs> ที่ไอตอนนี้ผมทรงผมผมปิดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเหมือนแอเรียสมูนะ อันนี้ก็เหมือนกับชากะ อ่า ตัวชากะนะครับ ที่มีปิดตาเปิดตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอโฟดิเทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Cancer Death Mark นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวที่สองแล้วกันนะครับ เป็นเลโอนะครับ แล้วก็นี่ ดวงตานะครับ ก็ไม่ต้องพูดหรอก อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเค ทีนี้มาเรื่องทรงผมกันนะครับ ทรงผมนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ตัวละครนะครับ เป็นไปอย่างที่อยากต้องการนะครับ อย่างเช่น อยากจะปั้นตัวละครนี้ให้เป็นทางแบบเหมือนเซนต์เลโอเอลเลียนะครับ ก็ทรงผมที่สองเลยนะ ทรงผมนี้จะเป็นทรงผมของเลโอเอลเลียเลยนะครับ ส่วนทรงผมที่หนึ่งนะครับเป็นของเซย่านะ ทรงผมที่สามเป็นของดากอนชิริวนะครับ ทรงผมที่สี่เป็นของซิกนัทเฮียวกะนะครับ แล้วก็ทรงผมที่ห้าจะเป็นของชุนนะครับ ทรงผมที่หกจะเป็นทรงผมของฟีนิกซ์อิคินะครับ ทรงผมที่เจ็ดนะครับจะเป็นของแอเรียสมู ทรงผมที่แปดจะเป็นของเวอร์โกชากะ ทรงผมที่เก้าจะเป็นของอ่าพิเซตโฟดิเทนะครับ และทรงผมสุดท้ายนะครับทรงผมที่สิบนะครับ จะเป็นทรงผมของอ่า Cancer Death Mark นะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับตัวคิ้วนะสำหรับใครที่อยากแต่งตัวละครให้เหมือนกับตัวเอ่อไอคอนต้นแบบเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเอ่อ เลือกให้เป็นแบบประมาณนี้แล้วกัน นี่ เพราะว่ามันเท่ดีนะ ปึ๊บฟึบโอเค โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ เข้าฉากเกมมานะครับ เราจะเจอกับอาเทนานะ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เริ่มเกมมานะครับ มันจะให้เราลักษณะเป็นการเหมือนเลือกอาชีพนะครับ อาชีพหรือว่าสายที่เราต้องการอยากจะเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่ม ทำตามเงื่อนไขนี้ก่อนเนาะ จะได้เห็นตัวละครที่เราอยากจะเป็นแบบ inspire แบบไหนแบบไหนนะครับ โอเค โอ้โห ชุดโกคอสสวยว่ะ แต่ถ้าเป็นแบบของไทยนะ ก็จะเป็นชุด เอ่อบอลคอส <laughs> ว้าว โอเค ตอนนี้เท่าที่เห็นในสายตานะครับ ผมจะเอาฝั่งพระเอกก่อนนะ มันจะมีห้าตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทางฟินิกซ์อิคิก่อนนะครับ อธิบายง่ายดี โอเค ฟินิกซ์อิคินะครับ ก็จะเป็นตัวสไตล์แบบ เอ่อ magic แล้วก็เป็นแบบ เอ่อ magic power attack อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีการสร้าง คือตัวนี้เป็นตัวที่สร้าง damage ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ค่อนข้างจะทำ damage ต่อเนื่องแล้วนะครับ คือ skill ของเขาจะมีการสร้างสถานะ ผิดปกติให้กับตัวละครที่ถูกโจมตีด้วยนะครับ เหมาะกับการ พี วี พี อย่างมากเลยนะครับ แล้วอันดับแรกเลยที่ผมจะพูดนะผมลืมพูดเลย คือแต่ละสายนะครับ นี่ดูตามกราฟเลยนะครับ มันจะมี เอ ที เค สีฟ้าสี่ดาว Defense สีเขียว สอง ดาวนะครับ แล้วก็จะเป็น rank สีอ่าสีทอง ห้า ดาวนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นการโจมตีนะรูปแบบการโจมตี ป้องกัน support Cosmo Cosmo คือการอ่าการ <coughs> การต่อเนื่องของ skill นะ control ก็จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมนะครับ rank ก็จะเป็นเกี่ยวกับการโจมตีระยะนะครับ เน้นระยะนะครับ ก็ฟินิอิคิเป็นสายเวทที่โจมตีที่มี skill combo น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบ พี วี พี นะครับ ต้องลองศึกษาดูนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมตอนที่อยู่เซิร์ฟไทยผมเอามาใช้เล่น พี วี พี นะครับ ชนะบ่อยด้วยนะครับเมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปที่ตัวตัวที่สองกันนะครับ ไปกัน โอเค ตัวที่สองก็จะเป็นอันโดเมดาชุนนะครับ อันโดเมดาชุนก็เป็น คือดูจากดูจากกราฟด้านซ้ายนะครับ ที่ว่าเป็นเนี่ย เป็นแนะนำนะครับ โอ้โห ดูโหดมากเลยนะ มันจะมีเป็นสองสายนะครับ จะเป็นแบบเอ่อสายที่เป็นอยู่ในชุด cloth นะครับ แล้วก็เป็นสายที่เปลี่ยนจากโซ่อ่าเขาต้องบอกว่ามันจะตัวชุนอ่ะจะมีการโจมตีสองรูปแบบนะครับ จะเป็นอ่า ใช้โซ่โจมตี แล้วก็ใช้โซ่ในการ เอ่อมันจะมีโซ่กลมกับโซ่สามเหลี่ยมเนาะ อันอันทางซ้ายนี่ก็จะเป็นโซ่วงกลมนะครับ อันนั้นขวาก็จะเป็นโซ่สามเหลี่ยมนะ ซึ่งโซ่สามเหลี่ยมก็มี damage แล้วก็มีการป้องกันมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เท่าที่รู้กันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ชำนาญนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะแนะนำดีหรือเปล่านะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยดีกว่า เพราะข้อมูลตัวนี้ผมน้อยมากนะ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปตัวพระเอกของเรานะครับ เซย่านะครับ โอเค เป็นกษัตริย์เซย่านะครับ เป็นตัวโจมตีกายภาพระยะประชิดนะครับ มันดูจากกราฟด้านซ้ายนะครับ เขาจะมีพลัง Cosmo ห้าดาวสีทองนะครับ เออ ผมลืมพูดไปนะครับว่า ในสายแต่ละสายนะครับ มันจะแบ่งเป็นสามสีนะครับ ก็สีทองคือความที่เขาถนัดที่สุดนะครับ สีฟ้ารองลงมา แล้วต่อด้วยสีเขียวนะ เป็นความที่เขาถนัดน้อยที่สุดนะครับ คือตัวของเซย่าที่เขียนว่า Cosmo ห้าดาวนี้ก็คือการโจมตีของเขาจะเป็นการโจมตีระยะประชิดเนาะ แล้วทีนี้ในการในการในการที่ก่อนที่เซย่าจะโจมตีอ่ะเขาจะมีการสะสม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร damage เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเหมือนกับชาร์จ damage ชาร์จ damage ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะมี skill สุด skill หนึ่งอ่ะที่ปล่อยออกไปนะครับ แล้วสามารถทำ damage ได้แรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าใครชอบแบบแนวเอฟเฟกต์ skill สวยๆนะครับ ตัวนี้จะออกแนวไปทางเตะๆต่อยๆมากกว่านะครับ ดูนะครับนี่ดูตามไกด์ที่เขาบอกแนะนำเลยนะ มันก็จะเป็นลักษณะเตะต่อยทุ่มอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเอาซะเลยนะครับ ผมต้องการแบบ skill เท่ๆอะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวไปตัวที่สี่นะครับ โอเค ตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็นดราก้อนชิริวนะครับ ดราก้อนชิริวก็จะเป็นตัวแทงที่ดีที่สุดนะครับ ในหมู่พระเอกนะ ก็อันดับแรกเลยตัวดราก้อนชิริวนะครับ เป็นโจมตี เป็นการโจมตีตัวประชิดนะ แล้วก็การ control ของเขาคือ เขาจะมี skill ที่ control ศัตรูโดยการดึงเข้ามาเข้าตัวใกล้ประชิดนะครับ แล้วจุดเด่นของชิริวนะครับ ถ้าก็จะเหมือนกับถ้ายืนอยู่เฉยๆหรือว่าการโจมตีอะไรเงี้ย เขาสามารถบล็อก damage ได้ แล้วก็ถ้าเขายืนอยู่เฉยๆอ่ะ เขาจะได้เลือดนะครับ เขาจะเร่งเด้งเลือดตลอดเวลาเลย เออ ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วทีนี้เขามีการแปลงร่างออกถอดชุดคอสออกมา เขาจะกลายเป็นสาย damage เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะสำหรับผมผมเคยใช้แล้วนะครับ <coughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็ผมชอบแนวแบบ skill แรงๆไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ในฝั่งพระเอกนะ โอเค มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยนะครับ ในการ พี วี พี นะครับ เพราะอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ถ้าผมพูดเป็นสายนะ สายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท สายป้องกัน สายแทงอะไร ผมจะพูดได้แบบฟังคร่าวๆเลย ตัวนี้เป็นสายโจมตีแบบเวท วางกับดักนิดๆนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเขาถูก ถ้าเขาถูกแบบดูดเข้ามาหรือว่าทำให้ถูกดูดเข้ามาประชิดตัวเนี้ยเขาสามารถมี skill กระโดดหนีได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเขามี skill control เยอะมากเลยนะครับ ไหนว่าจะแช่แข็งไหนจะอะไรนะครับ เหมาะกับการ พี วี พี นะครับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นสมัยก่อนนะ ก็จะเห็นตัวนี้คนเอามาใช้ พี วี พี กันแบบมากๆแบบมากมายเลยนะ มันเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับ แล้วก็เวทเขาค่อนข้างจะแบบ skill เขา cooldown ค่อนข้างไวอ่ะ คือ สิบ วิ แต่ว่ามีหลาย skill อ่ะ สิบ วิหลาย skill แล้วแล้วโอเคมากเลยตัวนี้นะครับสำหรับ พี วี พี นะ คือผมจะบอกว่าในบรรดา ห้า ตัวเนี้ย พี วี พี อ่ะหลังจากเลเวลแปดสิบ ไปแล้วอ่ะตัวนี้จะเก่งที่สุดเลยนะครับ คือเขา control เขาจับจับตัวเขายากอะตัวนี้ก็มี skill หนีอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปตัวอื่นบ้างนะ ตัวอื่นก็จะเหลืออีก สอง ตัวนะครับ ตัวด้านขวาก็จะเป็นดราก้อนอ่าสีดราก้อนคานอน แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นดาบของเอ่อฮาเดสนะครับ ก็จะเป็นตัวของไวเวิร์นนะ โอเค เดี๋ยวผมพามาซีดราก้อนก่อนนะครับ โอเคซีดราก้อนก็จะมีการโจมตี สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ ด้านซ้ายนะครับ Goodness นะครับ Goodness ก็จะเป็นการโจมตีสายสว่างนะครับ แล้วก็ Wickedness ก็จะเป็นสายโจมตีสายทางอ่ามืดนะ ก็ตามคำตามนี้เลยตามไกด์ที่เขาบอกนะครับ รูปแบบการต่อสู้มี skill ฟื้นฟูพลัง แล้วก็ใช้ภาพมายาทำให้ศัตรูสับสนนะครับ ก็จุดเด่นของเขาเลยก็จะมี skill burst damage เนี่ย skill ที่สามารถทำ damage สูงๆมีหลาย skill นะครับ แล้วก็ cooldown ค่อนข้างไวเลยนะครับ แล้วทีนี้การโจมตีของเขาจะมี สอง รูปแบบนะ เป็นการโจมตีเลือกแบบสายสว่างก็ได้ สายมืดสายโจมตีแบบความมืดก็ได้นะครับ ก็คือร่างดีกับร่างร่างโกรธนั่นแหละ ก็คือแต่ร่างดีอ่ะการโจมตีของเขาจะทำให้กับจะมีการฮิวเลือดด้วยนะครับ ส่วนการโจมตีแบบธาตุมืดก็จะเพิ่ม damage ให้แบบสูงที่สุดเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะ สุดท้ายนะครับอ่าไวเวิร์นระดับแมนทิสนะครับ ตัวนี้ก็ จะบอกว่าระดับแมนทิสทำไมเนี้ยต้องบอกว่าไวเวิร์นเออไวเวิร์นนะครับ เป็นสายป้องกันนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเขาจะเป็นสายป้องกันเขาจะอยู่ในร่างของมนุษย์นะครับ ร่างของอ่าร่างร่างในชุดเซอร์พีทนะครับ แต่พอเขาได้แปลงร่างเป็นมังกรนะครับ เดี๋ยวดูตามไกด์นี้เลยนะ พอเขาแปลงร่างเป็นมังกรนะครับเขาจะกลายเป็นสาย damage ทันทีนะครับ แล้วเก่งมากๆเลยครับ ตอนแปลงร่างนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวลักษณะแบบ เออ คือจะมีรูปแบบการโจมตีสองประเภทอ่ะ ก็คือถ้าเป็นร่างของมนุษย์นะเขาจะก็เขาจะเก่งอีกแบบหนึ่งพอแปลงร่างเป็นมังกรเขาก็จะเก่งอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วแต่คนจะชอบนะ ผมไม่ fix นะครับ เพราะว่าเก่งทุกตัวอยู่แล้วแหละ แต่ละตัวย่อมมีความเก่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็ สิ่งที่ผมพูดไปมันเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบแบบเฉพาะส่วนตัวนะ บางคนอาจจะชอบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เล่นได้ทุกตัวแหละ ทุกตัวเก่งทุกตัวนะครับ แต่ว่าอยู่ที่เราจะจัด skill ต่อสู้ พี วี พี ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู interface เกมเบื้องต้นก่อนนะครับ โอเค ไปกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับเลเวลสิบแล้วนะ โอเค ผมจะมาเริ่มที่ interface เกมก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับตัว C ปุ๊บ กดเข้าไปก็จะเห็นตัว status สถานะตัวเองนะ ตรงนี้ก็เลือกติ๊กใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะติ๊กเป็นใส่แฟชั่นเรานะครับ ซึ่งไม่มีคนอยากใส่แฟชั่นหรอกนะ โอเค เพราะว่าชุดคอสมันสวยไง เออ ทีนี้ก็รูปแบบของสายนะครับ อย่างผมเนาะก็จะเลือกเป็น Sea Dragon นะครับ Sea Dragon ก็จะมี อ่า นี่ดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้เขาจะเขียนว่าความเสียหายของคุณสมบัติของธาตุน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเขาใช้ skill ถ้าเขาใส่ของที่เสริมธาตุเสริมอะไรอย่างนี้นะครับ มันแล้วแต่นะครับ ภายหลังเดี๋ยวจะมีของให้ดูนะครับ ว่าเราแบบใส่สายไหนสายอะไรเพิ่ม อ่า เพิ่มธาตุน้ำ อ่า สามร้อย เพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วทีนี้เขาก็เก่งสองสายนะครับ ไม่ใช่ คือแต่ละตัวแต่ละอาชีพอะจะมีความเก่งสองสายนะครับ แต่ว่าสายหลักๆของเขาคือเก่งธาตุน้ำนะ แล้วก็ธาตุสายฟ้านะครับ เขาจะเก่งนะครับ เวลาใส่ของ off ก็ใส่ประมาณนี้ แล้วแต่ตัวนะครับ ตัวนี้มันจะเก่งสายนี้นะ โอเค ไป interface ถัดไปตัว B นะครับ <coughs> ตัว B ก็จะเป็นการดู item ในตัวละครนะครับ ก็ ตามนี้เลยนะครับ ก็เปิดกล่องอะเปิดกระเป๋าตัวเองอะเอาง่ายๆเลยนะครับ โอเค โอเค ส่วนต่อไป M แผนที่นะครับ แผนที่ก็ตามจริงแผนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเรากดตรงติ๊กนี้ปุ๊บมันก็ไปหา หาตัว เอ็น พี ซี นั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้อง fix อะไรนะ โอเค มาต่อตัวต่อไปนะครับ ตัว L ตัว L ก็จะเป็น quest นะครับ quest quest นี้ก็ตอนนี้ quest มันจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าหลังจากเลเวลยี่สิบ ไปนะครับ quest ตรงนี้จะมีเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ quest เลย สามารถรับได้ไม่อั้นนะครับ คือ quest มันเป็น quest แบบ quest นอกอ่าไม่ใช่ quest เนื้อเรื่องหลัก ก็จะเป็น quest แบบ quest ทั่วไปนะครับ ซึ่งได้ของดีแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันนะครับ เก็บเลเวลง่ายๆครับ โอเค ต่อไปตัว J ตัว J ก็เป็น item mall นะครับ เดี๋ยว โอเค item mall นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะสอนนะครับ การเติม item mall นะครับ ซึ่งการเติมเกมนี้มันจำเป็นนะครับที่จะต้องเอาเงิน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร อันดับแรกเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเติม อ่า ให้ได้ตัวคูปองนี้นะครับ คูปองดาวนี้นะครับ ก็อันดับแรกทุกคนจะต้องเตรียมมาเลยหนึ่งนะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ ที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะในคลิปหน้านะสำหรับคนที่อยากจะเติมนะครับ อันดับแรกหนึ่งเอ่อจะต้องเตรียม PayPal สอง จะต้องเตรียมธนาคารอ่าที่เป็นแอปของธนาคาร หรือไม่ก็จะเป็นแอปของเอ่อ TrueMoney Wallet ก็ได้นะครับสองอย่างนี้เตรียมไว้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่จะเติมในคลิปหน้านะครับ ก็เตรียมสองอย่างนี้ไว้เลยนะครับ โอเค ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไปที่สำคัญจุดสำคัญต่อไปเลยนะ ตัว H นะครับ ตัว H ก็จะเป็นคลอสนะครับ โอเค สังเกตตรงนี้นะครับ ของผมเลือกเป็น C Dragon นะ ดูตรงนี้นะครับ คูณศูนย์นะครับ โอเค เข้าไปคำว่าหลอมดาวนะ ทีนี้หลอมดาวนะครับ มันจะมาดูตรงคำว่า skill cost นะครับ ดูนี้นะครับ อ่า passive skill นี้จะได้รับเมื่อ C อ่า C Dragon Scale นะครับ มีถึงเลเวลสามนะครับ ก็ตรงที่ผมบอกแหละศูนย์ดาวนะ ถ้าเราอัพถึงเลเวลสามนะครับ เราจะได้ skill cost มานะครับ แล้วทีนี้ skill cost เราจะเอาไปใส่ตรงไหนนะครับ กดที่ตัว X นะครับหนึ่งทีปุ๊บ นี่ ถ้าเราได้นะครับ เราก็จะเลือกกดตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะใส่ในช่อง skill ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็คือเราจะเลือก passive ไหนให้กับตัวละครเรานะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยว กลับไปหน้านี้ก่อนนะครับ อ่า คู่กับตัวนี้ เออ ทางแยกแยกกันแยกกัน จะให้เห็นชัดๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวละครแต่ละตัวนะครับ จะมีสายในการเล่นไม่เหมือนกันนะครับ C Dragon นะครับ จะสามารถสวม คือในเกมนี้เราสามารถผสม cloth Silver Cross Gold Cross สเกลหรือว่าเซอร์พีซตัวไหนมาใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เก่งนะครับ เราก็ต้องใส่ตามสายที่เกมเขาแนะนำมานะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีชุดคอร์สนี้นี่ มันก็จะบวกสถานะนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้ความสามารถ skill นี้มาใส่เลยนะ ซึ่งมันจะต้องเป็นใส่คออ่าคอร์สคาเมโลคาเมโลก็นี่นะครับ โอเคนะ ก็ก็คือถ้าเราอยากเก่งอ่ะ เราก็ต้องใส่ตามสายก่อนนะเนาะ ตามที่เขาแนะนำนะครับ ก็คอร์สก็สวยกับทุกคอร์สเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แล้วแต่ที่เราจะชอบนะ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เราควรใส่คอร์สตามสายที่เขากำหนดมาก่อนนะ ส่วนเรื่องสะสมคอร์สนะครับ เราจะมาสะสมเอาทีหลังก็ได้นะครับ เราแต่เราเน้นให้ใส่คอร์สตามที่เขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพิ่มที่จะทำให้กับซีดากอนได้ความสามารถตรงนี้มาก่อนนะครับ ส่วนคอร์สอันนี้ก็ไปหาทีหลังก็ได้ คอร์สใส่เล่นอะไรเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นเรื่องตรงนี้แหละจุดนี้นะครับ ที่ผมอยากให้ดูแบบหนักๆเลยนะ เพราะว่าเรื่องคอร์สเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องอัพ อัพเอ่อคอร์สหลักให้ได้ก่อนนะครับ แล้วส่วนคอร์สพวกโกคอร์สอ่ะ เรายังไม่ได้ง่ายๆหรอกนะครับ ก็เลเวลแปดสิบ แต่ว่าเซิร์ฟมันก็ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนหรอกก็กึ่งกึ่งเถื่อนแหละ ก็อาจจะเก็บเลเวลไวหน่อยนะ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์ก็น่าจะเลเวลแปดสิบ ได้แล้วนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นการแนะนำ interface ของเกมนะครับ ก็โอ้โหสวยหล่อนะตัวนี้ เดี๋ยวยังไงผมจะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเติมไอเทมมอลนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับสองอย่างนะครับ อันดับแรกนะครับจะต้องเตรียม PayPal นะครับแอป PayPal แล้วก็แอป True Money Wallet หรือไม่ก็เป็นแอปธนาคารนะครับ ก็คือผมใช้เอาตัว PayPal ไปผูกกับอันใดอันหนึ่งนี่แหละ ผูกกับ True Money Wallet หรือจะผูกกับธนาคารก็ได้นะ ซึ่ง สองอย่างนี้ทุกคนจะต้องเตรียมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ PayPal นะครับ เพราะว่า PayPal จะเป็นเอ่อ PayPal ก็เปรียบเสมือนกับแอปแลกเงินนะครับ แอปเขาเรียกว่าอะไรแอปการเปลี่ยนเงินไทยให้เป็นเงินดอลลาร์อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็มันมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่นะครับ ว่าเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอ่อยังไงผมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามช่องผมเลยนะครับ ยังไงผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ แล้วก็เกม saint seiya awakening นะครับ ที่อยู่ในโทรศัพท์มาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ